วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ สสวทสร้างเสริม เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กโทรลักซ์ กลับเข้าสู่วิทยาสัประยุทธ์กันต่อกับการชิงชัยในรอบระดับประเทศ คู่ที่สี่ระหว่างจุฬาภรณ์เพชรบุรีและสวนอนันต์วิทยาสุโขทัยกับโจทย์สุดท้าทายถล่มตึกด้วยประทัดโดยน้องๆจะต้องออกแบบและประดิษฐ์กลไกในการทำให้ตึกจำลองความสูงหนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรถล่มลงมาโดยห้ามมีก้อนอิฐกระเด็นออกมานอกวงกลมรัศมี หนึ่งจุดห้า เมตรและจะต้องเหลือความสูงไม่เกิน ยี่สิบเซนติเมตรด้วยประทัดเพียงสิบนัดเท่านั้น เราลองมาฟังแนวคิดและการประดิษฐ์ของน้องๆจากสวรรค์อนันต์กันก่อนเลยดีกว่าครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมฮะนี่คือประทัดที่น้องๆได้เลือกไว้นะครับนั่นคือประทัดสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับแบบนี้นะฮะ
เราก็ได้ลองทำการทดลองโดยการจุดเจ้าตัวประทัดเล็กๆเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเจ้าตัวประทัด ลูกเล็กๆเนี่ยไม่สามารถทำให้ตึกอิฐสั่นได้เลยนะครับ ก็เลยต้องคิดหาอุปกรณ์ที่จะมาเสริมแรงให้ตัวประทัดของเราเนี่ยมีพลังมากขึ้นนะครับ โดยเราจะเอา ประทัดของเรานะครับ ไปใส่ในกระบอก ซึ่งจะเป็นระบบปิด ซึ่งจะทำให้ มันเกิดการเผาไหม้ในพื้นที่จำกัดนะครับทำให้มันมีพลังสูงขึ้น
กระบอกตัวนี้คือกระบอกอะไรครับ
มันเป็นกระบอกเหล็กครับ ให้มันมีความยาวประมาณ
ซอกตึกครับ
ครับซอกตึกระหว่างเสา
ประมาณหนึ่งก้อนก้อนอิฐ
ซอกตึกตัวตึกนี่มันจะมีความกว้างความยาวเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้า
เท่ากับอิฐอิฐหนึ่งก้อน
ช่องของเสาก็
อีกหนึ่งก้อนเลยใช่ไหม
ค่ะ
คืออีกหนึ่งก้อน
ประมาณสิบสี่เซนติเมตรครับ
โอเค
สิบสี่
ครับผมก็โดยเอาประทัดใส่เข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ทำให้มันเป็นระบบปิดโดยเราจะปิดฝาทั้งสองด้าน
ครับผม
ครับ
น้องๆจะทำการเพิ่มความรุนแรงของประทัดด้วยการทำกระบอกเหล็กแล้วใส่ประทัดไว้ข้างในจากนั้นก็ปิดฝาทั้งสองด้านเมื่อทำการจุดประทัดการระเบิดของประทัดในพื้นที่จำกัดจะทำให้ฝาทั้งสองด้านถูกผลักออกด้วยแรงระเบิดที่รุนแรงจากภายในนั่นเองครับ
ได้ตัวปืนแล้วเราก็จะมีปืนทั้งหมดสี่กระบอกครับ
อืม สี่กระบอกตัวเหล็กเนี่ยนะฮะสี่กระบอกอยู่ตามมุมซอกตึก
ครับ ครับ
ทั้งสี่ด้าน
ครับก็คือเราจะแบ่งออกเป็นสี่จุด
การวาง
ครับ
นะครับ ก็คือบนสองกระบอกแล้วก็ล่างสองกระบอก
บนสองล่างสอง
ครับ
แต่ว่าถึงมีกระบอกอยู่แล้วแต่มันก็คือประทัดอันเนี้ยค่ะมันเป็นสายชนวนที่เป็นดินปืนใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเกิดเราจุดเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะยาวเท่ากันแล้วจุดพร้อมกันมันก็
อืม
ระเบิดไม่พร้อมกันค่ะ
อือฮึ
เพราะว่าสายชนวนมันมีความไม่แน่นอน
ครับ
เราก็เลยต้องเปลี่ยนประทัดจากสายชนวนที่เป็นดินปืนเป็นจุดด้วยไฟฟ้าค่ะ
จุดด้วยไฟฟ้านะฮะ
ค่ะเพราะไฟฟ้านี่คือว่าจะมีความแน่นอนมาก
ครับ
พอระเบิดเนี่ยมันก็จะระเบิดพร้อมกันทั้งสิบนัดเลยค่ะ
นั้นวิธีการทำยังไงฮะ
ก็ประทัดมันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็มีสายชนวนออกมา
อ่า
แล้วก็ตัดหัวเลยค่ะแล้วก็ดึงชนวนออก
อืม
ตัดปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็จะมีสายชนวนเนี่ยแล้วก็ใส่เข้าไปคือมันจะมีช่องของมันอยู่ที่จะมีดินปืนอยู่ค่ะแล้วก็ใส่ใส่จนเรา
ครับ
ดันลงไปไม่ลงแล้วแล้วก็ใช้เทปกาว ในการปิดพันและการพันเทปกาวเนี่ยจะเป็นการเพิ่มแรงระเบิด
ปิด เพิ่มอืมมันเป็นแรงอัดมากขึ้นใช่ไหมฮะ
มากขึ้น อัดมากขึ้นค่ะ
สำหรับตำแหน่งที่เราจะต้องนำไปวางนะครับ ก็คือเราก็ได้แนวคิดมาจากการระเบิดอาคารทั่วไปนะครับ ก็คือเขาก็จะระเบิดจากอาคาร ด้านล่างของอาคารครับขึ้นไป และจุดที่เขาจะระเบิดกันก็คือเสาและคานนะครับก็จะมีข้างล่างกับข้างบน แต่ถ้าเกิดสมมติ
ครับ แล้วจะใส่ไปข้างในใช่ไหมฮะ
ครับ
ด้านใน
ก็คือมันก็จะพาดผ่านช่องของตึกไปอีกด้านหนึ่งก็คือก็จะค้ำไว้
ครับผม
นี่แหละครับการถล่มตึกของน้องๆจะทำกระบอกเหล็กถึงสี่กระบอกนำไปวางไว้ตามจุดต่างๆของตึกที่ได้คิดเอาไว้ซึ่งจะทำการจุดระเบิดด้วยไฟฟ้าเพราะต้องการที่จะระเบิดทุกจุดพร้อมๆกันเมื่อทำการเปิดสวิตช์แรงระเบิดทั้งสี่จุดจะทำให้ตึกถล่มลงมาอย่างราบคาบนั่นเองและจากนั้นน้องๆก็ได้ให้ทีมพี่ช่างของเรานั้นเชื่อมกระบอกเหล็กทั้งหมดสี่กระบอกด้วยกันครับก่อนที่จะนำออกมาประกอบตามแบบที่ได้วางเอาไว้ จากนั้นก็นำประทัดที่ได้เปลี่ยนสายชนวนให้เป็นสายไฟไปใส่ไว้ในกระบอกโดยที่น้องๆนั้นได้แบ่งประทัดออกเป็นกระบอกละสามลูกสองกระบอกและกระบอกละสองลูกอีกสองกระบอกด้วยกันครับ ก็ต้องมาดูกันแหละครับว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาจะสามารถถล่มตึกจำลองที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนี้จากประทัดเพียงสิบนัดให้ราบคาบและก้อนอิฐจะต้องไม่กระเด็นออกนอกเขตรัศมี หนึ่งจุดห้า เมตรนี้ได้หรือไม่คงจะต้องมาเอาใจช่วยน้องๆจากสวนอนันต์วิทยากันด้วยนะครับ ต่อไปเรามาฟังแนวคิดและการประดิษฐ์ของน้องๆจากจุฬาภรณ์เพชรบุรีกันบ้างครับ
ตอนแรกนะครับ ก่อนที่เราจะทำสิ่งประดิษฐ์เราต้องคำนึงถึงโครงสร้างของตึกเราก่อนครับคือโครงสร้างของเราเนี่ยมันมีความแข็งแรงมาก
ครับ
แล้วทีเนี้ยถ้าเราจะทำให้ล้มจากตัวฐานครับจะยาก
อืม
ฉะนั้นเราจะทำให้ล้มนะครับจากด้านบนนะครับ ลงมาข้างล่าง เพราะข้างบนเนี่ยเหมือนกับจะมีอิฐกดทับน้อยกว่า
ครับผมแล้วโครงสร้างตึกของเรานี่มันสร้างด้วยอะไรครับ
ทีนี้ อ๋อ เป็นอิฐมอญครับ อิฐมอญ
สูงเท่าไหร่ฮะ
เอ่อสูง หนึ่งจุดเจ็ด เมตรครับ ใช้อิฐไป เก้าร้อยหกสิบห้า ก้อนครับ
โอ้โหเป๊ะเลย
โดยประมาณ
ใช่ครับหนักมากครับ
เป๊ะเลย แล้ววิธีในการทำลายเราจะทำยังไงครับ
ก็จะมีเรื่องของเอ่อที่เราได้ก็คือเราต้องใช้ประทัดในการทำใช่ไหมครับ แต่ตัวประทัดเองครับ
ครับ
แรงไม่พอ
ตอนแรกที่เราได้ประทัดมาทั้งหมดสิบนัดนะคะ เราก็ลองเอาประทัดมาสุ่มๆกันก่อน แล้วก็จุดระเบิดเลยค่ะ เพื่อจะลองดูก่อนว่าแรงจากประทัดสิบนัดอย่างเงี้ยค่ะ พอสำหรับการระเบิดตึกไหม ซึ่งเราก็พบว่าพอเราจุดปุ๊บแรงจะกระจายออกทุกทิศทางโดยรอบข้างทำให้แต่ละทิศเงี้ยค่ะ มีแรงไปกระทบตึกน้อย ถ้าสมมติเค้กรวมแรงที่กระจายออกทุกทิศทางเงี้ยค่ะ ให้ออกทางเดียวได้ แรงนี้ก็น่าจะมากพอสำหรับถล่มตึกให้ได้ ก็เลยเอาตัวประทัดลูกบอลนะคะ
ครับ
ใส่มาในกระบอกซึ่งตัวนี้เป็นกระบอกเหล็กอะค่ะ
ครับผม
ใส่ในตัวกระบอกเหล็กแล้วตัวนี้จะเป็นฝาค่ะ
ครับ
ฝาปิด พอเราจุดระเบิดแล้วตัวแรงระเบิดก็จะดันให้ฝาตัวนี้พุ่งออกไปชน
ก็ถือว่าเป็นการบังคับทิศทางในแรงระเบิดให้พุ่งไปทางเดียว
ตึก ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืม
ค่ะ
ถัดจากส่วนนี้ครับไปส่วนไหนต่อครับ
ครับส่วนต่อมาก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากๆครับในในการที่จะถล่มตึกเนี่ยครับคือเราจะมีเหล็กสองท่อน
อ่ะเชิญครับน้องเจครับ ไขว้ไว้เป็นเหมือนกากบาท
ใช่แล้วก็จะเจาะน็อตลงไปตรงกลางให้มันเคลื่อนที่ได้
ครับ
ครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะติดตัวกระบอกปืนในลักษณะนี้
อืม
ติดไว้ทั้งสี่มุมครับ
ครับผม
แล้วเราก็จะไปตั้งไว้ตรงกลางของเสา
ก็คือจะมาวางไว้ที่ตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งบริเวณนี้ช่วงนี้ครับช่วงเหนือคานของคานแรกขึ้นมาครับเราจะตั้งไว้บริเวณนั้น
ครับ
ครับซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นกระสุนปืน
อืม ครับผม
ถ้าเกิดว่าเราจุดพร้อมกันปุ๊บไอ้กระสุนทั้งสี่กระบอกนี่ครับมันจะมาพุ่งชนกระแทกไปที่เสาพร้อมกันเลยทั้งสี่ต้น
อืม
ตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่ทำให้เสาด้านบนล้มก่อน
ครับผม
โอ้โห แนวคิดของการถล่มตึกของทีมนี้จะทำกระบอกเหล็กสี่กระบอกโดยก้านที่ยึดติดกับกระบอกนั้นจะนำมาวางในรูปของกากบาทเมื่อเกิดการระเบิดกระบอกทั้งสี่จะหมุนไปกระแทกเสาของตึกพร้อมกับแรงระเบิดด้วยนั่นเองครับ
พอข้างบนถล่มเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมีกลไกอีกตัวหนึ่งที่จะ ทำลายด้านล่างให้มันต่ำกว่าห้าสิบเซน
ครับ
อุปกรณ์ที่เราเลือกใช้ก็คือจะเป็น คานงัดนะครับที่มันมีลักษณะคล้ายกับกรรไกร
ครับ อืม
ครับ
จะวางไขว้อย่างนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับซึ่งเราจะนำกระบอกปืนที่ยาวกว่ามาติดไว้ตรงคานด้านที่ยาวกว่า
ครับ
คือพอมันประทัดระเบิดปุ๊บ ฝาก็จะไปฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับแล้วตรงนี้ก็จะง้างแล้วตรงนี้จะเป็นอิฐที่เราก่อไว้อะครับมันก็จะ
ไปงัดตึกให้มันออกจากกัน
ไปงัดตึกงัดเสาอะครับงัดเสาสองข้างโดยตำแหน่งที่
งัดเสา
อืม
วางก็คือจะวางไว้ตรงบริเวณเนี้ยครับ
ครับ
ตัวช่องฐานเข้าไป
อ่า
จากกลไกในจุดแรกนั้นยังไม่พอครับน้องๆจะใส่คานงัดไว้ตรงฐานตึกอีกสองชุดด้วยกันซึ่งวิธีการทำงานก็คือเมื่อเกิดการระเบิดในกระบอกก็จะเกิดการดีดตัวของคานงัดคล้ายๆกับกรรไกรไปทำการผลักให้เสาบริเวณฐานเกิดการพังทลายลงมานั่นเอง จากนั้นก็ได้ให้ทีมพี่ช่างของเราเป็นคนเชื่อมเหล็กและกระบอกที่ได้คิดเอาไว้ทั้งหมดครับซึ่งก็จะมีชุดอุปกรณ์ทั้งหมดสองชุดนั่นเอง
อ่าหลังจากที่เรารอสิ่งประดิษฐ์จากพี่ช่างนะครับน้องๆสามารถสร้างอะไรเองได้ไหมฮะเพราะว่าเมื่อกี้พี่เห็นจุดหนึ่งคือมันจะต้องมีการจุดระเบิดพร้อมกันเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีชนวนใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
อ่าเราจะ
งั้นไปพัน
พัน
ไปพันสายไฟ
สายไฟกับชนวนนะครับ
ที่จะครับ
พัน
ก็
เชิญเลยครับไป
โดยน้องๆนั้นก็ได้ลงมือทำในส่วนของการจุดระเบิดที่ใช้ไฟฟ้าเช่นกันแต่ด้วยระบบที่ได้คิดเอาไว้ว่าจะไม่ให้เกิดการระเบิดพร้อมๆกันทั้งหมดน้องๆก็ได้มีการทำในส่วนของการหน่วงเวลาโดยอาศัยความร้อนจากลวดนิโคมไปจุดชนวนดินปืนโดยการตัดตามความยาวของชนวนให้มีความยาวสองระยะด้วยกันนั่นเองครับ และตอนนี้ก็ได้โครงสร้างทั้งหมดมาเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆก็รีบทำการประกอบและใส่ประทัดเข้าไปในกระบอกตามที่ได้คิดเอาไว้พร้อมๆกับการเดินระบบไฟฟ้าที่ใช้เป็นตัวจุดระเบิดนั่นเองครับเอาละครับตอนนี้ก็ได้ประกอบทุกอย่างเข้ากับตึกจำลองของเราเรียบร้อยแล้วก็ต้องมาลุ้นกันเลยครับว่าระบบการระเบิดแบบสี่ทิศทางและระบบคานดีดพลังประทัดของพวกเขานั้นจะทำให้ตึกถล่มลงมาอย่างราบคาบได้หรือไม่
สัประยุทธ์ครับ
สาม สอง หนึ่ง
สัประยุทธ์ครับ
ถล่มตึกด้วยประทัดช่วงหน้าห้ามพลาดครับ